สมศรีซื้อปลาทูมา วันนี้จะมาทำปลาทูนึ่ง หรือจะทำปลาทูเค็มก็ได้เจ้า อันนี้ปลาทูเอาขี้ออกแล้วก็ล้างให้สะอาดนะเจ้า เอาใส่ภาชนะไว้ เสร็จแล้วก็จะเทน้ำปลาลงไป ถ้าจะทำเป็นปลาทูนึ่ง ให้แช่ประมาณสามชั่วโมง ถ้าจะทำเป็นปลาทูเค็มให้แช่ ให้แช่ไว้ ถึงพรุ่งนี้เจ้า อันนี้สมศรีจะทำกึ่งละครึ่งละครึ่งเนาะ สามชั่วโมงก็เค็มละเจ้า อืม เจ็บอะเจ็บ ไผไผถนัดเอาแจเกลือก็ได้นะเจ้า แต่สมศรีเอาแจน้ำปลา น้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ประมาณสามชั่วโมง จะเค็มพอดี นี่สมศรีก็จะแช่ไว้ก่อนสามชั่วโมงนะเจ้า มันยุบก็เลยเอาจานมาวางไว้ สามชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหก สมศรีก็จะเอามาใส่จาน แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปเวฟ เพราะว่าสมศรีไม่เอาไปนึ่งก็จะเอาไปเวฟเอาเนาะ เวฟเอามันง่ายดีเจ้า <laughs> ถ้านึ่งเนี่ยจะลากหม้อนึ่งออกมาแหมน่จะล่างหม้อนึ่งแหม ขี้คร้าน <laughs> อันนี้จะเอาไปเวฟเอาเจ้า เสร็จแล้วก็จะเอาแรปมาปิด เอาไปเวฟประมาณสามหรือสี่นาทีน่ะ เอาแรปปิดกันเจ้า มันจะได้สุกทั่วถึงเนาะ สามนาทีสี่นาทีกำลังพอดี สามสี่นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก เอาออกมา เสร็จแล้วเราก็จะเอามาผึ่งลมไว้ เอาผึ่งลมไว้ ให้มันหายร้อน ให้มันหายร้อนนะ มันจะได้ เสร็จแล้วเราจะได้เก็บแช่แข็งได้เจ้า เอาผึ่งลมไว้สักแป๊บหนึ่ง ให้มันหายร้อนแล้วก็ไปใส่ถุงไว้นะเจ้า แค่นี้ก็เสร็จละ เห็นไหม ทำปลาทูนึ่งเสร็จแล้วก็มาทอดปลาทูเจ้า วันนี้จะทำซุปมะเขือหรือว่าตำมะเขือเนาะ อันนี้ปลาทูที่ทำเสร็จแล้วนั่นแหละ สมศรีก็เอามาทอด สมศรีจะไปตำใส่มะเขือเจ้า ซื้อมะเขือยาวมา ถุงนี้หกสิบบาท ถือว่าถูกนะ ทุกครั้งจะซื้อลูกหนึ่งหกสิบนะ วันนี้เขาขายเป็นถุงมันลดราคาวันเนี้ย ก็เลยซื้อมาเป็นถุงเลยเจ้า เอาไม้จิ้มจิ้มจิ้ม เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ในเครื่องเตาอบเจ้า มีคนบอกให้รีวิวเตาอบได้รีวิวสักเตี่ย แต่สมศรีก็โพสต์ไปหลายครั้งแล้วเนาะ พริกซื้อพริกมาตัวก็เลยเอาพริกเข้าไปใส่อบตัวเจ้า อันนี้อบเสร็จแล้วเห็นไหม มะเขือก็สุกแล้ว สมศรีก็เอามาเปลือกมันออกก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะเอาไปตำ อันนี้ก็พริกหยวก สมศรีซื้อมา สมศรีก็ไปอบพร้อมกันแล้วแหละตะกี้อะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตำซุปมะเขือ แกะเปลือกมันออกก่อนเจ้า อันนี้ก็พริกหนุ่ม พริกหนุ่มก็คือพริกสด พริกสดที่คั่วแล้วนะเจ้า ใส่กระเทียม แล้วก็โขลกให้มันละเอียด เสร็จแล้วก็ใส่พริกหยวกที่เรา ที่เราเอาไปอบเมื่อกี้เนาะ แล้วก็เอามาใส่ หั่นใส่จับมะเขือเจ้า หั่นหั่นลงไปทีเดียวเลย เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อปลาทูลงไป แกะก่อนเจ้ามันเป็นก้าง ใครเคยต้องลองนะคะ ใส่เนื้อปลาทูไปอร่อยมาก ใส่ชูรส ใส่รสดีนิดนึง สวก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  โคเลงโคเลงให้มันเข้ากันเจ้า ตำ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 ให้มันเข้ากัน แล้วแต่มันหลายภาษาเนาะ ภาษาเหนือ ภาษาไทย ภาษาอีสาน เสร็จแล้วก็ตั้งหม้อ ใส่น้ำมันนิดนึง แล้วก็เอาไปผัด หอมกลิ่นมาก ลืมใส่ปลาร้า ใส่ปลาร้าไปหนึ่งช้อน หอมมากเจ้า หิวข้าวเนาะ <laughs> ใส่ต้นหอมผักชีไปเสร็จเรียบร้อย ง่ายๆ สไตล์สมศรีไปกินข้าวกันเจ้า
ขำบ่เหมิดอะ อยากกิน ทำปลาทูเสร็จแล้วก็ ตำเขี่ยเลยเจ้า ทำปลาทูนึ่งนะคะทำเองค่ะ ปลาทูเค็มมันมีขายนะทีเนี้ยเราต้องซื้อปลาทูสดมาทำเองเจ้า ตำเขี่ยยำมะเขือใส่ปลาทู อืม กันแล้วเนี่ย เผ็ดๆเหมาะ ใบสะระแหน่ กับปลาทูเหมาะนะใส่ปลาทูก็เหมาะกับก็เหมาะ เหมาะปลาทู เอาแจ่น้ำปลา เอาแจ่เกลือก็ได้เอาแจ่น้ำปลาก็ได้ เอาเกลือโรยๆก็ได้ ค้างคืนไว้หนึ่งคืนนะคะ ถ้าแจ่น้ำปลา สามชั่วโมง จะเป็นปลาทูนึ่ง ถ้าแจ่ไว้ค้างคืนจะเป็นปลาทูเค็ม น้ำปลาบ้านเฮาถูก จ่ายน้ำปลาก็ได้ แล้วก็จะเอาเกลือโรยๆแล้วก็ ค้างไว้หนึ่งคืนโรยหนักๆเลยนะ โรยให้น้ำไหลผ่านนะ ค้างไว้หนึ่งคืน ตอนเจ้ามากับ เกลือละลายก็เป็นปลาทูเค็มแล้วเจ้า เหมาะ ยำ ตำเขียใส่ปลาทู ล้ำล้ำ บางคนว่าสมศรีกินข้าวประหยัด คนเหนือไปกินจะอี้ละเจ้า สมัยเป็นละอ่อนไข่แกนสามคนพี่น้อง จำน้ำพริก จำเผลิดจำเผลิด ยังอยู่ได้ อันนี้เลือกกินเลย อยากกินยังก็ซื้อมากิน แต่เราอยากกินแบบนี้นะคะ ชีวิตเมืองนอกโหยหาอาหารบ้านนอกนอก ชีวิตเมืองไทยโหยหาอาหารฝรั่ง อยากคนอยู่เมืองไทยก็อยากกินพิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์ คนอยู่เมืองนอกอยากกินน้ำพริกกับปลาทู <laughs> อาหารชุดยอดเลิศรสเลยเนี่ย มะเขือซื้อตอนมันลดราคาเนี่ยมันถูก ซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตฝรั่งแกนละหกสิบบาทนะ มะเขือม่วงเหรอ โอ้อิ่ม อิ่มขนาดมัน ลำ